พาชมนกค่ะ ยามเช้า ที่ชลบุรี นกตัวนี้ขนท้องเขาจะเป็นสีเหลืองๆพี่เห็นไหมคะ ปีกเขาออกสีน้ำตาล ปนเขียว นั่นค่ะ เดี๋ยวจะพยายามจับกล้องให้นิ่งนะคะ เห็นเขาไหมเอ่ย เดี๋ยวซูมใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจับดูว่าเขาคือนกอะไรนะคะ เห็นไหมเอ่ย เขาจับกิ่งตัว ปีนป่ายอยู่บนต้นแสมนี่แหละค่ะ ไม่อยากจะขยับเขยื้อนเยอะนะคะ เพราะซูมระยะไกล ก็อาจจะเห็นนกเขาได้ไม่ชัดนะคะ แต่ก็พยายามที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆเห็น ให้ได้มากที่สุด นั่นแหละค่ะ นกท้องเหลือง ชื่อว่าอะไรเราก็ไม่รู้ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เสียงของเขา เสียงของเขาจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาด ประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ลากันไปกับภาพนก ตัวหนึ่ง ที่เพิ่งบินมาเกาะ กิ่งไม้ นั่นนะคะ ตัวนั้นท้องขาว น่าจะเป็นนกเขานะคะ ตัวนั้น แต่ตัวนี้สิ ท้องเหลืองค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ